ดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะมาสอนการทำภาพเคลื่อนไหวนะคะ เป็นการ์ตูนเคลื่อนไหว เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาที่แทรกนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีรูปนกนะคะ แล้วก็ดึงรูปภาพมาค่ะ แล้วก็จัดให้อยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้นกเนี่ยบินเข้ามาในฉากค่ะ มาที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็มาที่เส้นทางการเคลื่อนไหวนะคะ เราจะเลือกแบบกำหนดเองก่อนค่ะ ก็เลือก แล้วก็ขีดเส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกด enter ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราสามารถย่อขยายได้แล้วแต่เราค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือจุดสีเขียวนะคะ จุดสิ้นสุดก็คือจุดสีแดงค่ะ เดี๋ยวเลื่อนลงมานิดนึง แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวการ์ตูนเข้าไปอีกนะคะ เอาเป็นเต่าทอง เดี๋ยวจะให้เต่าทองบินขึ้นไปเกาะบนต้นไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ มาที่แบบกำหนดเอง ขีดเส้นมานะคะ กด enter ก็จะได้แบบนี้เดี๋ยวเราเอารูปภาพมาอีก เอารูปอะไรดี อ่า เป็นแมงปอแล้วกันค่ะ แล้วก็มาที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ ทีนี้เราจะลองใช้ให้แมงปอเนี่ยบินวนค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราสามารถย่อหรือขยายวงได้ เราลองเล่นดู ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าให้มันนะคะ ให้เริ่มตอนไหน ให้เริ่มกับก่อนหน้านี้ หรือว่าเริ่มเมื่อคลิก ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวอ้อมขอเลือกเป็นกับก่อนหน้านี้เวลาเปิดสไลด์นี้ขึ้นมา วิดีโอ เอ่อ การ์ตูนจะได้เคลื่อนไหวเลย เดี๋ยวเราจะลองเล่นดู อ่า มันยังเร็วไปอยู่นะคะ เราก็มาตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ตัวเลือกลักษณะพิเศษนะคะ กำหนดเวลาค่ะ ระยะเวลานะคะ มีให้เราเลือก สมมติว่าอันนี้ ห้า นาที จะให้เล่นวนซ้ำไหม ก็ให้เลือกค่ะ วนกี่รอบ สองรอบ สามรอบ หรือว่าจนกระทั่งสิ้นสุดภาพนิ่งก็ได้ค่ะ ตกลง นกก็จะบินช้าลงแล้วนะคะ แล้วก็แมลงปอ ตัวเลือกลักษณะพิเศษ เดี๋ยวเราจะกำหนดเวลาให้ทุกตัวเลยนะคะ สักสี่รอบก็พอ ต่อไปเป็นเต่าทองนะคะ ก็ลองเล่นดูค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายรูปแบบนะคะ ยังไงก็ เพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ